ขอบคุณที่สอนกล่าวครับ ถึงผมจะไม่ดีแต่ผมก็ไม่เคยไปทำให้สงฆ์แตกแยกเหมือนพระอาจารย์คึกฤทธิ์ มันไม่เกี่ยวเราเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์วัดว่าทำให้สงฆ์แตกกันมันเป็นยังไง เราไปกล่าวหาท่านมันไม่สมควร คือเราต้องพิจารณาให้ถูกต้องไงท่านพูดผิดตรงไหนล่ะ เรายกมาสิว่าตรงไหนมันผิด การจะทำให้สงฆ์แตกกันมันไม่ง่ายนะมันต้องทำให้เขาไม่ทำสังฆกรรมร่วมกัน เราเคยไปวัดท่านหรือเปล่า ไม่ว่าพระจะมาจากนิกายไหมจีวรสีใดท่านให้อนุญาตให้เข้าสังฆกรรมร่วมกับท่านได้หมดเพราะถือว่าเป็นพระ นั่นเรียกว่าทำให้สงฆ์แตกกันเหรอ ใครก็ตามวัดใดก็ตามจะนิกายใดก็ตามจะสังกัดใดสังกัดใครก็ตามเมื่อมาเรียนรู้วิธีการเย็บย้อมจีวร พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านไม่เคยแยกเลย มีความเคารพนบนอบเสมอ ไม่มีการแยกกันลงสังฆกรรมให้รวมกันและท่านเนี่ยพยายามพูดด้วยซ้ำว่า พระที่ไปแยกทำสังฆกรรมทำให้สงฆ์แตกกันเนี่ยไม่ยอมลงอุโบสถร่วมกันเนี่ยให้มารวมกันซะจะไปแยกกันทำไม ตรงไหนที่ท่านบอกว่าทำให้ยังสงฆ์ให้แตกกันไหนพูดมาสิเราไปกล่าวตู่ท่านเนี่ยมันไม่ถูกต้องไง ไหนตรงไหนที่บอกว่าทำให้สงฆ์แตกกันทำให้สงฆ์แตกกันต้องมีเจตนาแบบพระเทวทัต เรารู้ประวัติพระเทวทัตหรือเปล่ามีเจตนาชัดเจนในการแยกออกจากไปตั้งกลุ่มตั้งหมู่คณะของตัวเอง โดยไม่สนใจพระรูปอื่นไม่สนใจพระพุทธเจ้าไม่สนใจคำสอนพระพุทธเจ้าต้องการเป็นใหญ่เหนือพระพุทธเจ้า ท่านทำแบบนี้หรือเปล่าเปล่าอ้าวแล้วทำไมไปกล่าวตู่ถ้าว่าท่านทำให้สงฆ์ให้แตกกันแตกกันเพราะเขาไปทะเลาะกันเองไม่เกี่ยวกับใคร การแตกกันต้องมีการยุยงกัน ไปกระซิบบอกกล่าวกันไปเรียกพวกพ้องของตัวเองมา ว่าเราจะตั้งแก๊งใหม่จะตั้งกลุ่มใหม่เราจะไม่เข้ากับกลุ่มนี้นะเราจะแยกตัวออกไปเราวิเศษวิโสกับเขานะนี่ทำให้แตกกันไปเสี่ยมสอนกันไปยุยงให้เขาแตกกันไปยุมีการยุมีการตะแคงรั่วกัน นี่เรียกว่าทำให้แตก แต่การแยกตัวออกไปวิเวกหลีกเล้นเพื่อไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นสุปฏิปันโนพูดในสิ่งที่เป็นคำสอนพระเจ้า นี่เรียกว่าถูกต้องตามธรรม สมัยพุทธกาลก็ทำกันแบบนี้ แล้วพระเจ้าสอนแก่ฆราวาสด้วย ว่าถ้าเราเห็นพระที่ทำไม่ดีอย่าใส่บาตร ไปเลือกเฉพาะพระที่ดีใส่บาตรพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้เรียกแตกกันหรือเปล่าพระพุทธเจ้าสอนเองอ่ะ ถูกไหม แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อมีพระภิกษุที่ดี อยู่น้อยกว่าภิกษุเนี่ยไม่ดีในอาวาสนั้น ทำยังไงแยกออกไปเลย พออยู่ไปจะทำให้เธอเนี่ยตกต่ำเรื่อยๆถ้าเธอทนอยู่เธอก็ต้องคอตกจบเจ้าซบเซาต่อไปทนต่อความเลวความชั่วของพระภิกษุเหล่านั้นเพราะอะไรไม่มีปากมีเสียง วิธีการเดียวคืออะไรเธอจงแยกตัวเธอออกจากกลุ่มนี้ไปเสีย ไปตั้งกลุ่มใหม่ไปหากลุ่มที่ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าทำตามวินัยของพระพุทธเจ้า แยกตัวออกไป แล้วเธอไปปฏิบัติแล้วไปช่วยกันเผยแผ่คำสอนพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องต่อไป แต่ไม่ต้องไปยุ่งกับพระเลวปล่อยเขาไป พระเลวๆเดี๋ยวฆราวาสเขารู้เองเขารู้ความจริงเมื่อไหร่พระเลวเหล่านี้ก็อยู่ไม่ได้เพราะอะไรพระพุทธเจ้าสอนแล้วนี่ พระไม่ดีไม่ปฏิบัติตามธรรมไม่ต้องใส่บาตรเมื่อไม่ใส่บาตรทำยังไงอะอยู่ไม่ได้เอง ไม่ต้องไปตำหนิติติงไม่ต้องไปด่าเขา นี้เรียกว่าการยุยงขวยแตกกัน มันต้องถูกต้องมันต้องแยกอันนี้มันไม่เรียกว่าการยุยง เขาเรียกว่าหลีกออกจากกลุ่มที่กระทำผิดในเมื่อเห็นอยู่ตรงหน้าว่าเขาทำไม่ถูกต้องก็หลีกออกซะ ไปเถียงกับเขามันจบไหมไม่จบท่านก็เลยหลีกออกมานี่ไงแล้วมาบอกสอนตามธรรมที่ถูกต้อง แต่ส่วนอะไรที่เราไม่เห็นด้วยเราก็แจ้งแก่ท่าน แจ้งแก่กลุ่มอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วเมื่อกี้แจ้งแก่กลุ่มแก่คณะแก่ ศรัทธาอะไรแก่คนที่เขาไปเผยแผ่อันนี้ไม่เห็นด้วย เราไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเราแสดงออกได้ไหมล่ะเราอธิบายได้ไหมอย่ามาข้างๆครูๆ เราต้องแสดงให้ได้ต้องให้เหตุผลให้ได้ว่าเพราะอะไรจึงไม่เห็นด้วยเพราะอะไรจึงผิด ดังนั้นการที่เราจะกล่าวตู่คำคนอื่นว่าเขาทำอนันตริยกรรม ว่าเขายุยงให้คนแตกกัน ยุยงให้สงฆ์แตกกันมันเป็นกรรมใหญ่มากนะมันเป็นถึงขั้นอนันตริยกรรมนะเรากำลังสร้างวจีกรรมหนักหนาสาหัสในใจตัวเราเองเรากำลังสร้างมโนกรรมหนักหนาสาหัสใหญ่ยิ่งในตัวเราเองเรากำลังกล่าวตู่พระ เรากำลังกล่าวตู่คณะสงฆ์นะ เพราะอะไรคณะวัดนาป่าพงเขาก็เป็นคณะสงฆ์นะแล้วเขาปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเป็นสุปฏิปันโนคู่ควรแก่อาหารบิณฑบาต คู่ควรแก่การต้อนรับคู่ควรแก่ทักษิณาทาน คู่ควรแต่ ของที่เขาเอามาต้อนรับคู่ควรแก่การกราบไหว้สักการะบูชาเพราะเขาปฏิบัติตามธรรมวินัย ตรงไหนที่เรียกว่ายุยงให้คนแตกกันให้สงฆ์แตกกันเราต้องอธิบายให้ได้ อธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อย ตรงไหนที่เรียกว่าแตกถ้าจะแตกเขาไปแตกกันเองเขายอมรับความจริงกันเองไม่ได้ สิ่งที่ท่านสอนผิดตรงไหนไม่ผิดแต่เขายอมรับในสิ่งที่คนอื่นพูดไม่ได้ ก็เลยไปกล่าวหาว่าทำให้พระทะเลาะกันไปสองฝ่าย อาจารย์ถามถ้าพ่อกับแม่เราทะเลาะกัน แล้วเราเป็นคนกลาง ต้องการจะทำให้สองคนเนี่ย ถูกกันให้ได้เราเป็นคนกลาง เราเลยพูดกับพ่อว่าพ่อพูดแบบเนี้ยไม่ถูกต้องนะแม่พูดอย่างเนี้ยถูกต้องแล้ว แม่ก็เหมือนกันแม่พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะ ต่างคนต่างผิดต่างถูกคนละอย่างสองอย่าง ถ้าอันไหนอาจารย์เข้าข้างพ่อตัวเองพ่ออาจารย์จะไม่พอใจอาจารย์ พ่อจะเริ่มด่าอาจารย์แล้วมึงเข้าข้างแม่มึงนี่ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะมึงกำลังยุยงให้แม่กับพ่อมึงทะเลาะกันนะอ้าวเรากล่าวถูกต้องตามจริง จริงก็จริงถูกก็ถูกผิดก็ผิดสิยอมรับไม่ได้เอง อาจารย์ไม่ได้เสี่ยมอาจารย์มีเจตนาในการบอกกล่าวให้เขาเข้าใจ พ่อผิดพ่อขอโทษแม่เรื่องนี้แม่ผิดแม่ขอโทษพ่อเรื่องนี้ คุยกันใหม่ต่างคนต่างผิดวางมานะทิฏฐิต่อกันคุยกัน ลงกันให้ได้เอาเหตุเอาผลคุยกัน อย่าทะเลาะกันขอล่ะนี่ไง สิ่งที่เขากำลังทำกันตอนนี้คือกำลังทำแบบนี้ กำลังบอกว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรถูกอะไรผิดอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรใช่อะไรไม่ใช่ แล้วมาจูนกันมาปรับความเห็นกันมาให้เหตุผลกันที่ถูกต้องแต่นี่มันไม่ฟังกันเลยไงมันด่ากันเลยมันสาดกันเลยมันเทใส่กันเลย ไม่เอาเหตุผลมาคุยกัน มันไม่มีตรงกลางไงกูก็จะเอาความเห็นกูมึงก็จะเอาความเห็นมึงต่างคนต่างจะเอาความเห็นตัวเอง คิดว่าตัวเองถูกอยู่คนเดียวต่างคนต่างฝ่ายคิดว่าตัวเองถูกมันก็เลยตีกันนี่ไง สุดท้ายเขาทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะคนที่บอกความจริงหรือมันทะเลาะเพราะอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิของมันเอง มันทะเลาะกันเพราะสันดานมันเอง อาจารย์พูดเฉพาะคนที่ทะเลาะกันนะ คนที่ทะเลาะไม่ทะเลาะกันไม่เกี่ยววางอุเบกขาไป อาจารย์พูดเฉพาะกับคนที่มันทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นคนมันจะทะเลาะกันมันมีอัตตาตัวตนของมันมันเห็นนิดเดียวมันก็ชี้ว่าผิดแล้ว มันฟังเข้ามามันยังไม่เคยไปศึกษาเองด้วยซ้ำมันก็ว่าเขาผิดแล้วตามคนตามชาวบ้านเขาบอกมา ระวังสำรวมระวังในตัวเองก่อนอาจารย์อยากให้คนวางความเห็นสักทีและแต่ละคนเนี่ยศึกษาธรรมะสอนธรรมะกันทั้งนั้นนะ ไม่ใช่ฆราวาสตัวเปล่าเล่าเปลือยนะแต่ละคนมีคุณธรรมจริยธรรมติดกระบาลทั้งสิ้นที่ออกมาต่อว่ามาตำหนิติติงกัน บางคนก็ไปว่าไปปามาสเขาว่าเอ้ยเนี่ยเหมือนไม่เหมือนกับที่สำนักแถวคลอง10เขาพูดกันไม่เหมือนกับสำนักคลองนั้นคลองนี้ก็คลองอะไรไม่รู้จำชื่อคลองไม่ได้แล้ว มันไม่เหมือนกับตรงนั้นมันไม่เหมือนกับตรงนี้ไม่เหมือนกับสำนักเขาแต่งกันเองเขาปรุงกันเองเลอะเทอะไร้สาระ เนี่ย มาไปปามาสเขาอ่ะทั้งที่ตัวเองก็มีธรรมะติดหัวอยู่แต่ละทิ้งธรรมะละทิ้งอกุศลในใจตัวเองไม่ได้ มันจะพูดดีๆไม่ได้เหรอไปแต่งตั้งไปว่าเขาว่าเป็นลัทธิพูดสำรวมมาสัมมาวาจาไม่ได้เลยเหรอ